เอ้ย ต้มรอกไว้สามชั่วโมงเลือแล้วตีม่านไปไหนหมดอ่ะนี่ เออน่าเปื่อยได้แล้วมึง อืมไม่มีเคยมาเลยยังแต่เราเอ้ย ตีม่านไปไหนหมดตอนนี้วันนี้ รุ่นกันจัด ปัดเป็ดรอกกินแต่ส่วนหรือหมดแต่ตัวเดียวแต่ก้าแต่ก้าพับรอกตัวเดียววันนี้ได้ไหม หัว ตายอยากชิบหายแรงดึงมาทันทีนะ ไอ้ย่า ตายอยากจังโง่โจนะ
มันทำไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวกูแรงแป๊บเดียวมาทันที
ทำไม่ได้
ปัดเป็ดรอก
ป้านป้าน
เออมันเลยกินกับไก่มันรอกตัวใหญ่นู่ รอกตัวใหญ่นู่แต่ก้าอ่อนนู่ เออไม่เลยอ่าไม่มีอ่าคนเพื่อนกินอยู่นี่
อ่าดิง
เออหยอกยาดองหยอกยาดองมาเดียว
ร้อย
ปูซาตรงเนี้ยปูซาตรงเนี้ยเดี๋ยวกินกันตรงเนี้ยเอาซาเอาซา
จัด
เออช่วยใช้กันนะไก่ทุกไก่แต่อย่าอย่าอย่าเปิดคว้ากันนะอย่าเปิดคว้ามันบาป เพราะว่ามันเออเดี๋ยวมันไม่นุ่งไม่เปิดแต่เรา
ซึ่งพี่ก็ได้มาจากน้อยนี่เห็นถาลูกเท้า
อ้าวนี่ตา ต้องต้มกับตาลูกใหญ่หรอกเป็นนี่ล็อกตัวแบบนี้เลยล็อกกัน
ร้อยลูกกับข้าวนานเดียว
โอ้ล็อกเฮ้ยเราก็ยิงมาได้แต่บนปลายโน้ต
โอ
เออ้ ปลายบนยอดโน้ตแต่บนปลายปลายปลายช่อยนู่น
โอ้
เออ
กินเลยลูกไปของนี้
เออนั่นแล้วถึงนี้ก็เขาค่ายตัวห้าร้อยนู่น
เหนื่อยเลยพี่เจ้าเก็บเก็บ
โอเคได้นะ
ทีแรกกันก็เจอไปร้านอาหารนึงเราไปก็ปาตันหรือว่าก็ค่ายเราได้มาสามร้อยเออถึงเรายังยี่สิบนี่ได้ปะ
ไปก้อยดัง อ่า
เนี่ยนี่ในป้ายังยี่สิบ
ซึ่งทำปืนได้ทีนะ
หมดเลย
ตึ้งยี่สิบทำเพื่อได้สามร้อยเหรอ
ยี่สิบหมด
ซึ่งทำปืนได้
ฮะ
ตึ้งยี่สิบทำเพื่อได้สามร้อยเหรอ
ได้ร้อย
ไปเจอไปเจอเอ็มร้อยเอ็มร้อยห้าสิบสองขวดให้ก็
ป้านเลยได้สามร้อยนะเออไปเล็ก
เออเอ็มร้อยห้าสิบสองขวดสามร้อยเอาไปให้ก็นึงก็ให้เลยเออร้อยใครยันขาดุนบอกกูขาดุนเลยเหรอ
เออ
เออให้เอ็มร้อยห้าสิบสองขวดกูว่าเนี่ยสามร้อยแล้วร้อยห้าสิบสองทีนี่ก็ร้อยห้าสิบนี่ก็ร้อยห้าสิบ มันก็เอาเลยเออ
ป้านป้าน
ได้หรอก
ไม่เจ้าของรถคนแก่น้อยวะ
เออ
อารุ่นคนหนึ่งเลยนะเหรอ
เอาวันนี้ปูปูปูท่านปูท่านกินกันนี่
ไปได้นะ
เออเราโทรไปช่องรอบแล้วอันนี้โทรไปติมึงกันให้มากินรอกตึงบอกที่มาเนี่ยมากินรอกทำไรกันมั้งเดี๋ยว
เรา
เราขึ้นปลาอยู่เลยเนี่ยมัน
เรา
เออเออมา
ไปช่วย
ฮะ
ไปช่วยเขาขึ้นหลังคาบอลี่มามาช่วยไล่
เออนี่ไม่แล้วกูรอได้รอกแล้วมากินกัน
เรากลับมาแต่ขึ้นปลาเมื่อไหร่เนี่ยเออเราดัก
ผมผม
เออ
ผมว่าเขาจ้าง
มันรอกไม่ใช่รอกตัวเล็กมันรอกตัวใหญ่มันมากินไหนที่ไหนล่ะ
ว่าเขาออกมากัน เขาออกมากันไปแจกป้ามเขาว่าเขาให้ตั้งห้าร้อยแล้วถึงอันนี้พอพี่โก้โทรไปถึงความที่อยากกินรอกันมันตรงมา
อย่ามันนี่
เออเออ
เนี่ยเขาให้ ปุ๊บเลยห้าร้อยเบี้ยวเลย
เออเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อม
ไม่ไม่นึก
เออเออเดี๋ยวกูหยอกตา
ไม่นึกว่านี่หลับปาก
ฮะ
วันนี้ไม่นึกว่าหลับปากเลย
ว้าวมันนานนานได้กินของดีว่ะอ่ะ
ไอ้มาแล้ว
โอ้ยกไม่รอดตัวใหญ่น่าจริงไงนะ
ค่อยค่อยมาแล้วมาแล้
มาแล้วอ๋อยาพิตาโยาพิตายาพิตา
ว
แย่แต่รอกใจไม่ใช่เลยไอ้ไอ้เจ้า
โอ
ตัดแต่เลดนี่ก่อนนะ
เออ
โอ้ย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 
โอ้
เตรียมตัวไว้เลยเมนู
ไปน้ำลายออก
นี่นี่จามจาม
เออ
น้ำลายออกเลยน้ำลาย
นี่จามจาม
แล้วไม่ใจได้กินไหนหายก็แค่ตัว
ช่วยออกเลย
นั่นน่ะ
ลอยหนูเออ
โอ้ยเยอะคลันเลยเนี่ย
เออ ซึ่งกับแกลม
ผัดเป็ด
ที่ที่
พร้อมนะ
ที่กินแล้วนี่
รอมา
เออเออเออนี่อย่าลงอย่าลงเตรียมเออ
เราที่กินนี่ ใช่เออ
มามามา
ตักข้าวกันไหมนี่
นี่ช่วยกูเหรอ
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออช่วยมา
นี่เอาเปิดไอ้
รอกจะกินเปิด
ท้าเล่เล่ท้ากัน
เล่ตาเล่ตาเล่ตา
รอกเลยนะ ไหนรอก
เออมันแจ๋อายอายอายอยาก
เสื้อเลยนี่
เอาอันหลับสองแกง
ส่งส่งเก่งมาแล้ว
เออเครื่องแกงมีเลย
เลยหรอกอะไร
อืม
เรื่อยๆบ้าง
เอาแล้วนี่แหละหรอก
ไม่ก้าวขาแล้ว นี่หรอกอันนี้
เออเราไม่หรอกเพื่อนี่หรอกแล้วนี่มันนี่
นี่หรอก
เออนี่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 แล้วนี่นี่นี่เครื่องแกงอ่ะเออแล้วนี่หรอกนี่นี่นี่กูหลักมาได้บ่ใหญ่อ้วนนู่
เอา
หรอกนี่
ไม่ได้ไม่ก้าวขาแล้ว
นี่เหรอ
เออนี่แหละหรอกกินกันหน่อยกิน
เออกันเองเอ
ได้ มากินแล้ว
อ
ได้
สุขีกันนะตุมาตุมการมา
โอ้ ได้จะทำแบบนี้ทุกทีหรอก
ยังไม่มาแล้ว
เอาแล้วกูไล่มึงถึงไหนแล้วนี่กูบอกว่าหลอกแล้วนี่หลอกอันนี้
พอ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 
หลอกนี่ก็จากน้ำ
เนี่ย
อ๋อ
ไร
แล้วนี่
ที่กู อ่ะพอพอพอกันแล้วแบบนี้
แล้วนี่หลอกนี่ก็เอาจากน้ำแต่ไม่ใช่หลอกตรงไหนแล้วนี่หลอก
แล้วนี่หรอก
นี่แหละหลอก
นี่
เออ เอา แล้วรู้ไหมมากินแล้วนี่เครื่องแกงก็ยังนี่หลอกก็ยังนี่ เอาไปไหนละมากอ๋อตอนนี้หลอก กูจะเธอมันตั้งแบ่งไม่กินสักคนหนึ่งไอ้เร็ว
ตุมาตุมการมา
เอาละนี่ไอ้ไรนี่บัดนี้ไม่ใช่หลอกแล้วไอ้ไร